โอ้ยเมียเมียเมีย
อีฝ่ายเอ้ย
จ้า
มึงกินยังหรือยังมึง
อืมบ่ได้กินหยังแล้
กินแต่ยาก่อนนอน
ว
โอ้ยมันก็ตายถิ่มตัวน้องเอ้ยหยังก็บ่กินมานี่แม่
โอ้ยเนาะ
มึงอยากเข่าบ่
เขาก็ไม่อยาก
อยากก๋วยเตี๋ยวบ่
ก๋วยเตี๋ยวก็ไม่อยากเลย
มึงอยากหยังสั่น
ก็อยากหัก
โอ้ยกูจะไปเอาน้ำผู้เมาใส่บู้มาให้มึงบาด
บ่มันจังสารคนมันสึกเอิดพระอม
แต่ว่าแต่ว่าเอ้ยก็ติดไม้ติดมือมาอยู่ได้ล่ะเห็นว่าก็ได้
อืม
เนี่ย เอ็มร้อยห้าสิบไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยนี่
เอ็มร้อยห้าสิบ
นะ
นี่มันคือบ่มีน้ำสั่น
มันที่ไม่มีน้ำจะไหนกูเปิดสิแตกวัดแตก
โอ้ จะเอามาหยังเหรอ
เอามาให้คนโง่ถามเหรียญซื่อๆนี่แหละ
เดี๋ยวชั่วโมงกูถามหน่อย
เอ้ยล่อเหรียญน้องน้องนี่อาหารบำรุงร่างกายไงก็เอามาอยู่น้องเอ้ยนี่
ไม่ยังล่ะ
รังนก
รังนกมันเป็นน้ำเป็นวุ้น
โอ้ยบ้าที่เป็นน้ำเป็นวุ้นขายน้ำเทบอกเซเว่นมันของปลอมตัว เนี่ยของแท้นี่
ของแท้
เออ
จังไงจังมาของแท้
เอาไล่นกหนีว่างั้น
แต่แท้พิสูจน์
เบิ่งดู
โอ้ยเอาซะลี่
เออ
ของแท้อีเหลียนดะ
เบิ้งมองใด
มันฉี่ขาวหลากๆเลยวะ
ฝ่ายเอ้ยมึงเอาไปต้มใส่หม้อเด้อฝ่ายเด้อ
จ้าจ้า
ไปดิเขียวเอาน้ำมันมึงก็กินมาเนี่ย
กินแล้วก็ร่างกายแข็งแรง
พอตายก็ยัง
โอ้ไม่ไหวหรอกวิน
เออเอา
วิน
นอนพักก่อน
วินปวดหัว
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวยังไงเนี่ย
นอน
นอนจังได้ เฮ้ยลุกขึ้นมาแล้วกันสินอนก็ต้องกินยาตามหมอสั่งที่ล่ะ ยาขวดนี่ยาก้อนนอน
โอ้โห
แล้วจังนอน
โอ้ยไฟเอ้ยเออ
ขอบคุณยายหมอดเด้อที่มายาม
อันยี่ฝ่ายนี่คอยหูจักอยู่ว่าเป็นอย่างมันจังป่วย
มันเป็นอย่าง
มันบ่สบาย นอน
ยังยังอีกวัน
ผู้ใดหัว
โว้ย คนจังได้มันคือข้าวต้มมัดแต่บัด
วิญญาณ
ว่าเอามาคือทารกแท้
วิญญาณ
วิญญาณ
วิญญาณ วิญญาณ
เอาผู้ใดมาสั่ง
วิญญาณ วิญญาณ
ผมนำหนาแน่
โอ้
อัน ถามวิลีเธอแม่นผู้ใดนั่นนี่ที่ว่าญาติฝ่ายผัวกับพ่อแม่น
ข้าคือยมทูต
ยมทูต
อะไรนะ
ยมทูต
อ๋อธมยูต
ยาย
ฮะ
เจ้าบ่ได้ฟังตี
อะไร
อันนี้คนเป็นขี้ทูต
โอ้โหนี่คนเป็นขี้ทูต
เออ
ฉันนี่ขี้ทูตฉันก็ขี้กากแล้วเว้ย
โอ้
มาอะไรก็ท่านยมมาทูตในเมื่อน้องฉันก็ป่วยไก่ตายน่ะใจมันบ่ดีได้เด้อ
พอดียมทูตมาเห็นงานก่อสร้างอยู่แถวอ่อนนุชนี่
เอาเลย
เสร็จงานก่อสร้างแล้วก็เลยว่าสิเดินทางเมื่อนรก
อืม
นี่มันคือทางผ่านกลับนรก
อันสิไปใส่กับบ่ว่าดอกไปเห็นงานก่อทรงก่อสร้างไหนกับบ่ว่าดอก
ไม่ยัง
มันไกลปานนั้นที่ถึงกับห่อเขาไปกินกลางทางปุ่นติดอ่ะ
บ่ได้หอมานะ
อย่ามาตัว ถ้าบ่ห่อมันก็จะมีหมกหม่ำ
อยู่ใส่อยู่
เนี่ย โอ้ยกูอยากหักบักผิดหน่อยกัดจะขับมึงเลย
โอ้ ท่านยมทูต
เป็นยัง
ท่านคือยืนแนวนั้น
ยมทูตอยากอายมกเมา
ไอ้ละแบกอีหยังมามันบ่นักติดอ่ะ
โอ้หนักอยู่บักโตน
กระต้น
ไอ้บ้างแน่ถอก
เออว่างกว่าซะ
วางไง
ท่านยมทูต
ยัง
ไปว่างหมองอื่น
มันบ่มีหมองกายหมองอื่นนั่นน่ะ
จะกายหมองนี้
มันพอดีแล้ว
โอ้
เออเออเออใกล้นี่ก็ใกล้นี่ถ้าโอ้ยกูอ่อนสอนเด้
อย่าลูบอย่าลูบ
มันเป็นหยังเด้อเนี่ย
มันสิหน่วยใหญ่กว่าเก่า
โอ้
เออ
บ่ต้องเว้าดี
แน่
เจ้านี่มิตรภูประกอบบาปประกอบกรรมนี่คือบัญชีของยมทูต
ว้ายบัญชียมทูตต้องหนังหมาเน่า
หนังหมาเนานั่นแกงใส่ผักขี้เหล็กเรียบร้อยแล้ว
แตกหมดทุกอย่าง
ก็เลยมีแต่บัญชีหมีหน่อยนี่ล่ะ
เออบัญชีหมีหน่อย
อัธยมทูตค่ะ
อะไร
บัญชีนี่คือบัญชีรายชื่อผู้ที่ทำบาปทำกรรมเท่านั้นแม่นบอก
ถูก
ขออนุญาตให้อีฉันขอเบิงแน่
เออ
มันมีรายชื่อผู้ขาว่านอกคำหมอดพรขุนเดชเนี่ยเนาะ
อันว่า
กูยานแต่แต่เว้ย
สามหน้ากระดาษผลเจ้า
ขอเบิงในเด้อแม่นยังนี่บันทึกอีหยังนี่ท่านยมทูต เป็นหนี้ปอยฝ้ายสามพัน
อืม เมียนอยู่
ไม่หยังเลยเนี่ย
อืมบักอันนี้นะมันเป็นนี่หอย สาม
ยมทูตเป็นนี้
แม่จะว่าทนอยากเป็นนี่
อืม
โอ้ย
ยืมได้ซ้ำขอได้เนี่ยละ
บ่ได้ว่าดอก คนเป็นนี่คน หูจักใจนี่
ยมทูตนั่นเป็นหนี้คนบ่เคยใส่ยักเถื่อ
เป็นหยังเลยเนี่ย
แม่น
มันเป็นนิสัยของยมทูต
เมื่อแม่นบ่ใจโทรศัพท์หากูเว้าเรื่องนี้กูก็พอใจแล้ว
นี่ท่านยมทูต
เดี๋ยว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 
เดี๋ยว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  ไม่หยังเลยเนี่ย
นอนเมื่อยแล้ว
นอนจังไหน สินอนก็ต้องกินยาก่อนที่ล่ะ
อืม
โอ้
แต่ยังว่ายาก่อนนอน
เจ้า
โอ้อัน
อื
โอ้ยเนาะ
มโอ
เอานอนนอนนอน้นอน
ย
คำมอดพรขุนเดช
น่ะหูจักหอดซื้อกูบัด
เจ้านี่เป็นผู้ลุ่มหลงในกาเม
อืม
กูได้จังไดวะ
ยมทูตหูยมทูตเห็น
โอ้โห
ตายไปแล้วเจ้าต้องตกกระทะต้องแดงต้องปีนต้นงิ้วน้ำ
เฮ้อบาดนี่
ตาย
อีฝ่ายมึงหลอกให้กูบ่ทันดอกดูท่านี่
แต่ยมทูตก็มีข่าวดีมาบอกเจ้า
ว่า
ข้าวดีอีหยังคะ
กระทะทองแดงตอนนี้มันแตกแล้ว
ชายโยผู้ขาวบ่ได้ลงแล้วว่ากูจะไปลงสาแทนบาดอ่ะ
ต้นงิ้วก็บ่มีหนามแล้วสมือ
นั่นต่อไปนี่ผู้ขาจิตูดเหรียญบัดมือหล่น
คนเหตุบาปจังเจ้านี่นะคำมอด
เฮ็ดจังไร
ตกนรกไปต้องถือซอดไข่ฐานเดียว
แอมเหรียญไฟฟ้าเลยต้น
นรกสมัยใหม่
นรกยุคใหม่
โอ้ยุคใหม่ยุคใหม่
อันนี้ก็บ่ต้องเว้าดีบ่ต้องยิ้มเย้ย
ไม่หยัง
เจ้านี่แห่งฆ่าสัตว์ตัดชีวิต
บ่เคยฆ่าสัตว์ ไม่ตะกระปอมข่อยก็บ่เคยยิง
คิดดีๆบ่ฆ่าจังไหนหมู่บ้านกินยาฆ่าขี้กระตือกอยู่หั่นน่ะ
บ่เคยฆ่าสัตว์ โอ้ยอันนั้นฆ่าพยาธิ
ฆ่าพยาธิยมทูตสิบอก มือรุ่นบ่ต้องกินยาฆ่ามัน
เฮ็ดจังได
ให้กินไข่ดิบลีเลียเลือดลงไปปุ๊บ
ไข่ดิบ
พ่อบักขี้กระตือกมันถือกินข้าว
อืม
มันสีมาเจาะอยู่มองเดียวจุบจับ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 อยู่นี่
มันจะมากินไข่ดิบ
เออให้เจ้าเอาปืนจุดสามแปดยิงต้มเขานี่เลย
บักตึกตายบัด
ตายหอดเจ้าพอ
โอ้ย
ไปแนะนำให้กินไข่ดอกไข่ดิบคือบ่แนะนำให้กินขี้ดิบพุ่น
นี่ หู้ว่าเป็นหยังเราคือหัวล้าน
เอาหูจักอยู่ค่ะ
เป็นหยัง
ผมบ่เกิด
เจ้ย
อันนี้มันแค่ปลายเหตุ
อ่า
ปฐมเหตุที่แท้จริงก็คือศาสตร์ที่แล้วพ่อเยโปโคกสหกรณ์
อืม
เราไปล่อขายน้ำยาปลูกผมปลอมให้ไทบ้าน
อืม
จนข้าเจ้าหัวลกหัวหล่อน
อืม
เกิดมาในชาตินี้ ก็เลยเอาลูกปิงปองมาไว้ทั้งหัวเรานี่ล่ะ บาป
เลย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 เป็นคนสิบแสน
ล้านหัวล้าน
โบราณ
นี่ ปล่อยฝ่ายมาไล่พร
อ้าว
ความดันต่ำ
ยมมาทูตเบิ่งแล้วบ่เป็นความดันต่ำเด็ดขาด
ไม่หยังสั่น
ความดันกลาง
ใส่
นี่
ชื่อนี่
นี่
โอ้
โอ้ยวุ่นวายซะเหลือเกินโลกมนุษย์มานา ยมทูตสิเมื่อนรกสากร
โอ้ยสิ สิไปใช้ก็ไปเถิด แม่กูหากระสังเกตมานี่ยมทูตก็มีดากคือกันเลย ดากจะไหนจังมีสองเปียงบัด
เพียงหน่อยได้ไข่ดิ
ที่เพียงเดียวเขาสิเอิ้นด่าติ
ก็ได้ได้ตามตาม
เอาเอาใจ
โอ้ยเนาะเบิ่งไปเบิ่งมากก็คือนอนบักขำหวานนี่เว้ย
เออพ้น
พอดีพอดี แย่แน่อีฝ่ายนี่